สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะสำหรับ Lucky Game วันก่อนเอาแอปนี้มาแนะนำ หลายคนก็ยังสงสัยว่าแอปนี้มันถอนได้จริงไหม เดี๋ยวจะถอนให้ดูก่อนละกัน อันนี้ให้ดูหน้าจอเลยนะคะว่าไม่มีการแจ้งเตือนจาก True Money Wallet ใดๆทั้งสิ้น ในการถอนเงินของแอปนี้ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท แล้วก็การถอนเงินของเขาถอนเข้า True Money Wallet การถอนก็ กดที่ถอนออกทั้งหมด หลังจากนั้นช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบใส่ให้มันถูกต้องนะคะ โอเค เสร็จแล้วกดที่คำว่าส่ง ยืนยัน เขาบอกว่าจะได้รับเงินภายใน 1-7 วันทำการนะเราก็กดที่โอเค หรือกดปิดได้ ตอนนี้ยอดเงินของเราเป็น0เดี๋ยวขอดูโฆษณาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูว่าในบันทึกการถอนมันเป็นยังไง แล้วก็ยอดเงินที่เราถอนน่ะมันได้ทันทีไหม เดี๋ยวขออนุญาตปิดตรงนี้แป๊บ เป็นเกมที่เพิ่งแนะนำไป หลายคนก็เห็นว่ามันน่าเล่น เพราะว่าเกมมันเล่นง่ายถูกไหม นี่อันนี้บันทึกการถอน บันทึกการถอน 40 บาท 97 สตางค์ อันนี้คือการถอนนะคะ ส่วนการเล่นเกม แอปนี้ถ้าเราเล่นไม่เป็นนะ เขาจะมีมือชี้บอกว่าเราจะต้องเล่นยังไง การเล่นของเขาก็กดที่เริ่ม คือส่วนตัวนุ่นมองว่าเกมนี้สนุกนะ เอาจริงๆนุ่นเล่นแล้วก็มันก็สนุกดี วิธีการเล่นก็คือว่าให้เรากดจิ้มหน้าจอ นี่จิ้มหน้าจอ นี่จิ้มหน้าจอตามนี้ นี่ จิ้มเข้าไป เลือกเอาสักอันหนึ่ง เอาอันนี้ก็ได้ อันนี้มันยังขาดกบใช่ไหมเราก็จิ้มที่กบ ข้างบน ข้างบนยังขาด แมว โอเค แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ยังขาดหมีแพนด้า โอเค ข้างล่างตรงนี้ยังขาดกบ อันนี้ยังขาด แมว โอ้ไม่ใช่ ยังขาดอะไรวะ <laughs> ไก่ โอเค อันนี้ก็ได้รับคะแนนแล้ว ถ้าอยากได้คะแนนเพิ่มเราก็กดดูวิดีโอเอานะคะ อันนี้ขออนุญาตปิดละกัน อันนี้คือการเล่นเกมจะเป็นแบบนี้นะ ส่วนเมนูอื่น ด้านล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับเกม แล้วก็ตัวช่วยเนี่ย ตัวช่วยของเขาจะเป็นแบบนี้ ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว การแนะนำเพื่อน มันจะอยู่ในหน้าแรก เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยไปไหนแล้ววะ การแนะนำเพื่อน เดี๋ยวขออนุญาตปิดแป๊บหนึ่ง หาเมนูแนะนำเพื่อนไม่เจอ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน เกม Lucky Game การแนะนำเพื่อนจะอยู่ในหน้าแรกนะ แนะนำเพื่อนก็มีค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนด้วย แต่ถ้าใครที่ไม่ถนัดการแนะนำเพื่อนถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้ เพราะว่าเกมนี้มองว่าหาคะแนนได้ค่อนข้างที่จะง่าย นี่การแนะนำเพื่อนจะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ก็กดคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนนะสำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน อันนี้คือค่าคอมที่ได้จากการแนะนำเพื่อนจะประมาณนี้ ส่วนรางวัลก็จะเป็นเกี่ยวกับการล็อกอินประจำวัน การทำภารกิจประจำวันอยู่ตามนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่มียอดเงินเข้า เอาเป็นว่า ระหว่างตัดต่อถ้ามียอดเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ข้างๆ แต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้อีกรอบนึงว่ากดถอนไปแล้วรอนานแค่ไหนเงินถึงจะเข้านะคะ ใครที่ยังไม่แน่ใจก็รอดูการอัปเดตในครั้งต่อไปก็ได้ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ